เราเอ้ยรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายก่อนพี่น้อง โค้งสุดท้ายสามตัวและสองตัว โต๊ด งวดที่แล้วออกนี่ได้พี่น้อง แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่ล่างห้าสี่ เด่นให้ที่สามกับห้ากับแปด เขาที่แปดเนาะ อันนี้แต้มเนาะอันนี้แต้มอันนี้แต้มสามตัวอันนี้แต้มสองตัวงวดก่อน เก้าแล้วก็สิบ แต้มหนึ่งนี่เข้าตัวพี่แต้มหนึ่ง พี่น้องหาแต้มใส่เอาเด้อ ลงสามตัวโต๊ดให้ สามตัวโต๊ดแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อสองตัวพร้อมกันไว้ รัฐบาลไทย อ่ะคำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ ช่องคำปินพารวยค่ะลงให้เป็นแนวทางก่อน ลงให้พี่น้องเป็นแนวทางหวยเคยเข่าเด้อพี่น้องเด้อสูตรเคยเข่า สูตรเก่าเคยเข้าทำมาทั้งปี ไม่เคยเปลี่ยนสูตร เพราะมันเป็นสูตรได้ตลอดชีพ ออกตัวไหนเราก็มาเอาตัวนั้นทำนะพี่น้อง เทือกับมาสามตัวเทือกับมาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้นะ คำเตือนทั้งช่องกับพานไปเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทย สามตัวและสองตัวโต๊ด รัฐบาลไทยสิบหก มีนาคมหกแปด สามตัว โต๊ด สามตัวโต๊ดสามตัวโต๊ด สี่ห้าเจ็ด สี่ ห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้านั่นแหละ สี่เจ็ดห้าสี่ห้าแปด สี่ห้าแปดสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าสอง เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งสอง สองสี่หกแปดเก้า เจ็ดหนึ่งสอง ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง แปดหนึ่งสองสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองหาง สี่หนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองก็ได้แล้ว สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้ามันต้องมีสิบห้า เจ็ดหนึ่งสอง นี่ยังเจ็ดหนึ่งสองมีละ แค่นี้แหละพี่น้องบัดนี้เลขสองตัวแล้วบัดนี้เด้อ สองตัว สองตัวบนบวกล่างรัฐบาลไทย สี่เจ็ดสี่ห้า สี่แปดสี่หนึ่ง สี่ สอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้า สองแปดหนึ่ง แปดสอง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สี่สอง เจ็ดสอง หนึ่งสอง สิบห้าตัวพอดีพี่น้อง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า ครบเลยพี่น้องบัดนี้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสองก็มีแล้วแปดหนึ่งสอง ก็มีแล้วสี่หนึ่งสองก็มีแล้ว แปดหนึ่งสองสี่สองสอง ห้าแปดสอง มี สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง เออ สี่สี่สี่เจ็ดหนึ่งโมมีนะสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง นี่สี่แปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งนี่ขาดสี่เจ็ดหนึ่งนี่พี่น้องแกงสี่ครบสิบห้าตัว สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสอง สี่แปดห้า นี่ไปละ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกตัวเอาเท่านี้พอแล้วพี่น้องหลายๆเถอะเขากับเขาพวกเขาก็แล้วไป สำนี่พี่น้องก็เหย้าแล้วหลายๆหลาย แนวทางเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง แนวทางรัฐบาลไทยที่สิบหก เด่นไปที่ห้ากับหก นั่นแหละพี่น้อง อ่ะ เอาจัดไป เด่นห้ากับหก ห้าห้าติดติดห้าห้าติดสองติดสามติดสี่เอารถพี่น้องห้าติดสองติดสามติดสี่นี่ ห้าติดสอง ห้าติดสองติดสามติดสี่เอาจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ห้าติดสอง อ่ะ